ครูปรีชาเปิดตัวลงสมัครสสพรรคประชากรไทยไม่หวั่นคดีเก่าชูนโยบายหวยแปดสิบบาทค่ะวันนี้นายปรีชาใคร่ครวญหรือครูปรีชาที่รู้จักกันในคดีดังหวยอลเวงสามสิบล้านเดินทางมายังโรงแรมทาวน์อินทาวน์เพื่อแถลงเปิดตัวลงสมัครสสกาญจนบุรีเขตหนึ่งในนามของพรรคประชากรไทยค่ะโดยครูปรีชากล่าวนะคะว่าตนเองชอบในเรื่องของการเมืองการปกครองมานานแล้วเมื่อมีโอกาสก็จะทำให้เต็มที่ซึ่งตนมีนโยบายส่วนตัวหากได้รับเลือกเป็นสสกาญจนบุรีเขตหนึ่งก็จะผลักดันไม่ให้ขายสลากกินแบ่งรัฐบาลเกินราคาและจะให้ซื้อในราคาที่เท่าเทียมในราคาแปดสิบบาทค่ะพร้อมสโลแกนติดปากความจริงก็คือความจริงซื้อหวยอย่างมีความสุขครูปรีชากล่าวด้วยว่าการลงเล่นการเมืองครั้งนี้ไม่ได้ต้องการสร้างกระแสแต่มาด้วยความตั้งใจเมื่อผู้สื่อข่าวถามว่ากังวลหรือไม่กับคดีเก่าที่อาจจะกระทบต่อคะแนนนิยมทางครูปรีชายืนยันนะคะว่าไม่กังวลเพราะทุกอย่างตนเองได้ตรวจสอบสิทธิ์ว่าสามารถลงสมัครได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายและไม่เกรงกลัวคู่แข่งบิ๊กเนมอย่างแน่นอน สำหรับการลงพื้นที่หาเสียงตนเองได้ดำเนินการมาสักระยะหนึ่งแล้วโดยยึดหลักบวรคือบ้านวัดโรงเรียนเป็นหลักค่ะส่วนใหญ่ปัญหาจะเป็นเรื่องของปากท้องรายได้ไม่พอซึ่งตนจะเข้ามาดูแลในเรื่องดังกล่าวและสร้างอาชีพให้กับประชาชนทั้งนี้ครูปรีชาเปิดเผยด้วยว่าตั้งแต่เปิดตัวได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากและมั่นใจว่าจะสามารถคว้าเก้าอี้สสในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีได้อย่างแน่นอนพร้อมเตรียมเปิดเวทีปราศัยเร็วๆนี้ค่ะ พรรครวมไทยสร้างชาติเตรียมเปิดตัวทีมเศรษฐกิจวันพรุ่งนี้คาดเป็นสุพัฒนพงษ์กับหม่อมหลวงชโยธิตขณะวิทยาชี้รวมไทยสร้างชาติยังไม่เคาะบิ๊กตู่นั่งปาร์ตี้ลิสต์เบอร์หนึ่งผู้สื่อข่าวรายงานว่าในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้เวลา สิบสามนาฬิกาพรรครวมไทยสร้างชาติจะมีการแถลงเปิดตัวทีมเศรษฐกิจของพรรคซึ่งสอดรับกับกระแสข่าวพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้ลาราชการในช่วงบ่ายด้วยทั้งนี้นะคะรายงานระบุบุคคลที่คาดว่าจะมาเป็นคณะทำงานทีมเศรษฐกิจจะเป็นนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานและหม่อมหลวงชโยธิตกฤษดากรผู้แทนการค้าไทยและหัวหน้าทีมปฏิบัติการเชิงรุกเพื่อดึงดูดนักลงทุนจากต่างประเทศซึ่งทั้งสองคนเป็นคณะทำงานด้านเศรษฐกิจของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์นั่นเองค่ะนอกจากนี้นะคะจะมีการประชุมคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์พรรคซึ่งพลเอกประยุทธ์ในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์ของพรรคเป็นประธานการประชุมด้วยส่วนในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ก็จะมีการสัมมนาว่าที่ผู้สมัครสสและประชุมใหญ่สามัญประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก ก่อนเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสทั้งหมดและเปิดนโยบายของพรรคพร้อมกับมีเซอร์ไพรส์เปิดตัวแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคด้วยค่ะ ขณะที่นายวิทยาแก้วภราดัยรองหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติกล่าวถึงกระแสข่าวที่ระบุว่าพรรคจะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์ลงสมัครในบัญชีรายชื่อลำดับที่หนึ่งว่าเป็นเพียงข่าวปล่อยค่ะเพราะว่าในพรรคและกรรมการบริหารพรรคยังไม่ได้ตัดสินใจในเรื่องนี้และจะต้องพูดคุยกับพลเอกประยุทธ์ก่อนว่าจะตัดสินใจอย่างไรแต่ที่แน่นอนก็คือพรรครวมไทยสร้างชาติจะเสนอชื่อพลเอกประยุทธ์เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอันดับหนึ่งเพราะได้ประกาศไปนานแล้วส่วนจะเสนอกี่ชื่อเป็นเรื่องที่จะต้องคุยกันในกรรมการบริหารพรรคเช่นกันทั้งนี้ในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้พรรคจะจัดประชุมใหญ่และเชิญว่าที่ผู้สมัครสสทั่วประเทศของพรรคมาประชุมในวันนั้นจะมีความชัดเจนค่ะ บิ๊กโจ๊กแถลงปิดคดีเด็กแปดเดือนหายปริศนาเชื่อว่าเสียชีวิตแล้วมั่นใจพยานหลักฐานและคำให้การเอาผิดแม่ของเด็กได้เตรียมสรุปสำนวนส่งอัยการเร็วๆนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมตำรวจภูธรภาคเจ็ดและคณะแถลงสรุปคดีเด็กชายวัยแปดเดือนหายจากบ้านที่บ้านคลองท่อตำบลหินมูลอำเภอบางหลวงจังหวัดนครปฐมเมื่อวันที่ห้ากุมภาพันธ์รวมระยะเวลาสี่สิบหกวันสรุปผลการค้นหาร่างเด็กชายวัยแปดเดือนเจ้าหน้าที่ได้แบ่งการค้นหาเป็นภาคพื้นดินพื้นน้ำและอากาศซึ่งค้นหาจากจุดเกิดเหตุตรงบริเวณคลองท่อถึงบริเวณแม่น้ำท่าจีนซึ่งเชื่อมกับคลองท่อรัศมีซ้ายขวาห้ากิโลเมตรพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าจากการสืบสวนสอบสวนทั้งหมดทำให้มั่นใจได้ว่าเด็กเสียชีวิตแล้วทั้งจากพยานหลักฐานที่เจ้าหน้าที่สามารถรวบรวมได้ไม่ว่าจะเป็นพยานแวดล้อมจากนักสังคมสงเคราะห์นักจิตวิทยาหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์และเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจนทำให้แม่เด็กยอมจำนนต่อหลักฐานจนรับสารภาพว่าเป็นคนทำให้ลูกเสียชีวิตและนำร่างเด็กไปทิ้งไว้ที่แม่น้ำใกล้หมู่บ้านจึงเพียงพอที่จะดำเนินคดีกับแม่เด็กได้โดยไม่จำเป็นต้องพบร่างของเด็กก็สามารถที่จะสรุปสำนวนส่งอัยการได้จึงยุติการค้นหาเพราะที่ผ่านมาเคยมีคดีที่ไม่พบร่างผู้เสียชีวิตก็เอาผิดกับผู้กระทำความผิดได้ส่วนที่สังคมตั้งคำถามว่าคดีมีความล่าช้าเกิดจากการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือไม่นั้นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าช่วงแรกของการเกิดเหตุแม่เด็กให้การว่าเห็นชายเสื้อเหลืองมาอุ้มลูกออกจากบ้านทำให้ตำรวจหลงทางจนทำให้การทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจล่าช้าเนื่องจากแม่เด็กให้การเท็จมาโดยตลอดแต่จะโทษใครไม่ได้นอกจากเจ้าหน้าที่ของรัฐโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นซึ่งเป็นหน่วยงานแรกที่ต้องเข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดเพราะจากการสอบปากคำพยานแวดล้อมทุกคนในหมู่บ้านรู้ว่าแม่เด็กดูแลลูกได้ไม่ดีไม่พร้อมมีลูกจนต้องค้าประเวณีแต่กลับไม่มีหน่วยงานเข้าไปดูแล ตำรวจเป็นเพียงหน่วยงานปลายทางเท่านั้นทั้งนี้จะเร่งดำเนินการส่งฟ้องให้เร็วที่สุดแต่ไม่สามารถกำหนดกรอบเวลาที่ชัดเจนได้อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อหาแม่เด็กแปดเดือนสี่ข้อหาได้แก่การกระทำของผู้ต้องหาเป็นความผิดฐานกระทำโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรเสร็จสิ้นโดยเป็นการกระทำเพื่ออำพรางคดีซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตายหรือเหตุแห่งการตายรู้ว่ามิได้มีการกระทำความผิดเกิดขึ้นแจ้งข้อความแก่พนักงานสอบสวนว่าได้มีการกระทำความผิดเบื้องต้นศาลอนุญาตให้ประกันตัวชั่วคราววงเงิน เก้าพัน บาทค่ะ รวบแล้วหนึ่งคนร้ายอุ้มเรียกค่าไถ่สาวจีนและพี่ชายขณะที่ตัวประกันทั้งสองถูกปล่อยตัวกลับบ้านอย่างปลอดภัยแล้วแต่มีสภาพอิดโรยค่ะผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีนายหม่าหมิงชุนอายุ สามสิบสาม ปีนักธุรกิจชาวจีนเข้าแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีให้ช่วยเหลือภรรยาและพี่ชายของภรรยาหลังถูกชายฉกรรจ์ชาวจีนไม่ทราบจำนวนลักพาตัวไปเรียกค่าไถ่เป็นจำนวนเงินหนึ่งล้านหยวนคิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่ล้านเจ็ดแสน บาทซึ่งต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจพบรถยนต์ของภรรยาผู้เสียหายจอดทิ้งในป่าอยู่ห่างจากถนนสายมอเตอร์เวย์สายเจ็ดพัทยากรุงเทพประมาณห้าร้อยเมตรล่าสุดวันนี้นะคะพลตำรวจตรีกำพลลีลาประภากรผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดชลบุรีได้ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามช่วยเหลือตัวประกันคือนางสาวเหยียนเซินอายุ สามสิบสาม ปีและนายเหยียนซินพี่ชายจนสามารถติดตามตัวทั้งสองคนได้แล้วโดยทั้งคู่ได้ติดต่อมาทางสามีนักธุรกิจชาวจีนจนสามารถนำทั้งสองคนกลับมาที่บ้านพักแล้วในช่วงเวลาประมาณ สี่นาฬิกาซึ่งทั้งสองคนมีร่างกายอ่อนเพลียเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสอบสวนเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันเกิดเหตุตั้งแต่ถูกจับจนปล่อยตัวมาว่าเป็นอย่างไรโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ขออนุมัติหมายจับผู้ต้องสงสัยสองคนจากศาลจังหวัดพัทยาคือนายอูอายุ ยี่สิบเก้า ปีและนายเฉินหวังอายุ สามสิบสาม ปีสัญชาติจีนในข้อหาร่วมกันหน่วงเหนี่ยวและกักขังผู้อื่นหรือกระทำการใดให้ผู้อื่นปราศจากเสรีภาพในร่างกายและให้ผู้อื่นกระทำการใดให้แก่ผู้กระทำหรือบุคคลอื่นร่วมกันกรรโชกทรัพย์และร่วมกันเพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่ทางนี้มีรายงานนะคะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมตัวนายอูผู้ต้องสงสัยได้ที่สนามบินสุวรรณภูมิขณะกำลังเตรียมบินออกนอกประเทศไปยังเมืองหนานหนิงประเทศจีนส่วนนายเฉินหวังได้บินออกนอกประเทศไปตั้งแต่ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้ไปยังเมืองเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถตรวจยึดรถยนต์คันก่อเหตุไว้ได้พร้อมควบคุมตัวนายอูมาสอบสวนเพิ่มเติมโดยยังมีประเด็นที่น่าสงสัยอยู่หลายเรื่องค่ะ เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์คุมนาราเครปกระเทยเข้าเรือนจำหลังทนายความยังไม่ยื่นประกันตัวในวันนี้ความคืบหน้าภายหลังตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือปคบได้นำตัวนายอนิวัฒน์อายุ ยี่สิบสาม ปีหรือนาราเครปกระเทยผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาลงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คดีฉ้อโกงขายกล่องสุ่มมายื่นขออำนาจศาลฝากขังครั้งแรกในข้อหาฉ้อโกงประชาชนโดยทุจริตหรือโดยหลอกลวงนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่บิดเบือนซึ่งผู้ต้องหาให้การปฏิเสธค่ะท้ายคำร้องพนักงานสอบสวนยังระบุว่าขอคัดค้านการประกันตัวผู้ต้องหานอกจากนี้ได้ดำเนินการสอบสวนผู้ต้องหามาจะครบ สี่สิบแปด ชั่วโมงแล้วแต่ยังไม่แล้วเสร็จยังต้องสอบสวนพยานอีก ห้า ปากรอผลการตรวจพิสูจน์ของกลางและรอผลการตรวจสอบลายพิมพ์นิ้วมือและประวัติการต้องโทษของผู้ต้องหาจึงขออำนาจศาลฝากขังครั้งแรกมีกำหนด สิบสอง วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึงวันที่ สอง เมษายนศาลพิจารณาแล้วอนุญาตให้ฝากขังได้ค่ะด้านนายเนชากิติวิทยานันท์ประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์ทนายความของนาราได้เปิดเผยนะคะว่าวันนี้ศาลอนุญาตฝากขังนาราแล้วซึ่งตนเองในฐานะทนายความก็ได้ให้คำแนะนำกับลูกความว่าจะยังไม่ขอยื่นประกันตัวในวันนี้โดยรอให้เวลาผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งแล้วค่อยยื่นประกันตัวจะดีกว่าโดยไม่เกี่ยวกับจำนวนหลักทรัพย์แต่อย่างใดเป็นเรื่องของเหตุผลประกอบคำขอยื่นประกันตัวค่ะขณะที่ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ได้นำตัวนาราเครปกระเทยไปคุมขังที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครระหว่างฝากขังต่อไปค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอ เอ็น เอ็น Breaking News